ตอนนี้เวลา 9 โมงแล้วนะครับ วันนี้เราจะออกเดินทางจากกรุงเทพไปตะกั่วป่าด้วยรถไฟฟ้า Tesla Model Y โดยมีเจเจต้องตานอนข้างหลัง แต่ตอนนี้เจเจยังไม่ตื่น เจเจ เจเจ เจตื่นไปนอนบนรถไป มันป้าอุ้มไปนะ สงสัยต้องอุ้มเจเจขึ้นรถ นี่ที่นอนเจเจเดินทาง อ่ะ หมี ไม้ แคร์แบร์ โอเค เดินทางจากไหนไปไหนคะ
ไปที่บ้านค่ะ
จากกรุงเทพไปบ้านที่ตะกั่วป่า วันนี้ไปที่รถคุณย่านะ รถไฟฟ้าของคุณย่า โอเคไหม ป้าปิดประตูเลยนะ อันนี้ที่นอนหนูนะ โอเคนะ
รองเท้าไว้ตรงนี้นะ
รองเท้า โอเค
รองเท้าไว้นั่น อ่ะ รองเท้าไว้ข้างหน้านู่นก็ได้มั้ง
นี่ไว้นี่ก็ได้
นี่ใส่ตรงนี้เออ เดี๋ยวคอยเอากุญแจกลับบ้านอุ้ย
โอเค ส่วนน้องอาม่าแล้วก็หม่าม่าพลอยเดินทางรถคันนี้รถน้ำมัน
ครับ
ส่วนต้องตา ขับรถคุณย่า
ป๊าป๊าไปแวะไอ้นี่ไหม คอชิโน่อะไรอ่ะ
ไม่แวะเดี๋ยวเขาเลยไปพีทีเขาย้อย โอเค โอเค เดี๋ยวป้าไปขึ้นรถก่อน เอาล่ะนะครับ วันนี้ เดินทางเวลา 9 โมง นะ แล้วก็ จุดแรกนะครับ เราจะแวะชาร์จที่ PT เขาย้อย ห่างจากนี่ประมาณ 105 กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้แบต 93 เราไปถึง PT เขาย้อยก็แบตประมาณ 72 น่าจะน้อยกว่านี้เพราะอาจจะขับเร็ว โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันอีกทีที่ปั๊ม PT เขาย้อยครับ ตอนนี้มาถึงที่ปั๊ม PT เขาย้อยแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดชาร์จของ Elexa นะครับ วันนี้พ่อเต้เสียบชาร์จเรียบร้อยแล้ว แต่ตอนมาถึงมัน 74 นะ เดินไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวเนี่ย ได้ 77 ละ เสียบชาร์จตรงนี้ น้องต้องตานอนหลับอยู่บนรถนะครับ นี่ น้องต้องตาหลับอยู่ยังไม่ตื่นเลย โอเค โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ชาร์จมา จะ 90% แล้วเดี๋ยวพ่อเต้คงไปถอดแล้วครับ แล้วก็ เดี๋ยวจุดถัดไปนะครับ จะแวะเป็นปตท.นะครับ 300 ยอดไปแวะชาร์จที่ปตท.ต่อ ก็ตอนนี้มันน่าจะประมาณ 90 ใช่ไหมถึงปตท.น่าจะเหลือ 62 ส่วน ต้องตา ยังหลับอยู่เหมือนเดิมนะครับ ไปซื้อ นม กับขนมมาให้ต้องตา เดี๋ยวเผื่อต้องตาตื่นจะได้มีอะไรกินยังไม่ได้กินข้าวเช้า โอเค เดี๋ยวพ่อเต้ไป ถอดสายชาร์จก่อน แล้วก็เดินทางต่อจุดหมายถัดไปนะครับ PT 300 ยอด แบต 90 เหลือ 62 จริงไหม แต่ว่ารอบแรกอะจริงนะ รอบแรกเหลือ 74 ก็คำนวณได้แม่นยำอยู่ เดินทางต่อกัน โอเค ตอนนี้อยู่ที่ปตท. 300 ยอดแล้วนะครับพ่อเต้ชาร์จเรียบร้อยแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้องตาตื่นแล้ว
ชื่อว่า ตั้ง จะมาที่เราตั้งแต่นะคะเพราะว่า
ตั้งต้นก็มานี่ เรามาถึงอ่ะแบตเหลือประมาณ 61 เหลือเท่าที่มันคำนวณเลย ส่วนต้องตาก็นอนข้างหลังมาตลอดเลย
ใช่ค่ะดูต้องตั้งสิคะ
แล้วก็ตั้งต้นก็มางองแงข้างหลังแล้วเจเจไปช่วยน้องหน่อยเร็วน้องติด
ได้ค่ะ
โอเคเราจะจอ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ดชาร์จที่นี่
ทุกคนคะเมื่อกี้นะคะขาติดเจ็บเลยค่ะ
ขาติดเลยเหรอคะ
ใช่เมื่อกี้ขาติดต้องเดินดีๆนะคะถ้ารถเราเป็นแบบนี้นะคะ
นอนสบายไหม
สบายมากเมื่อกี้นอนอ่ะและป๊าป๊าเรียกหนูตื่นหนูตื่นเข้ามาเลย
สบายมากเลยเหรอ โอเคหิวไหมคะ
ไม่หิวเมื่อกี้หนูกินนมไปแล้ว
ไม่หิวไม่หิวด้วยน้องงองแงอย่างแล้วนุ่น
ต้องเดี๋ยวพี่มาช่วยจะช่วย
โอเค
หนูกินตัวไม่ได้
อันนี้ <coughs> มันจะขึ้นว่าอีก
น้อง น้องเอาใจ
ครึ่งชั่วโมงเต็มนะครับ
น้องเอาใจลายก็ได้แบบนี้
เราอาจจะอยู่ถึงครึ่งชั่วโมงนั่นแหละเพราะว่าเดี๋ยวเราจะแวะกินข้าวที่นี่ด้วยมีศูนย์อาหาร
เมื่อกี้อะไรอ่ะ
มีซูชิ
เขา เมื่อกี้เราอ้าปากไปกินเขา
เนี่ย มีไก่ย่าง5 ดาว
ไม่ใช่เม็ดเลย
โอเค
โอ้โห
ก็อยู่ที่นี่
ต้อง
แล้วเดี๋ยวลงไปกินข้าวซื้อของถ้าเกิดมีอะไรก็
ตั้งสติดีๆไว้นะคะ
เดี๋ยวมาถ่ายต่อนะครับ ต้องตาบ๊ายบายหนึ่งที
บ๊ายบายนะคะ
โอเคชาร์จได้ 91% แล้วนะครับ จุดหมายต่อไปคือปั๊ม PT บางสะพานน้อยนะครับ จากนี่ 91% ใช่ไหมไปถึงนู่นก็จะเหลือประมาณ 57% โอเคต้องตาก็ซื้อของมากินกันเรียบร้อยอิ่มยังครับ
อิ่มแล้วค่ะ
อิ่มแล้วนะเดินทางต่อนะครับ
เดี๋ยวตั้งต้นก็จะไปรถนั้นตั้งต้นกำลังต่อไปเหมือนพวกเรานะคะ
ใช่ตั้งต้นไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
เจออีกที่บางสะพานน้อยเรา อยู่ที่ปั๊ม PT สาขา สะพาน น้อยใช่ไหมเอ่ย
แต่ทุกคนคะตอนนี้ฝนตกแล้วค่ะ
ใช่ป๊า ชาร์จทั้งที่ฝนตกด้วยปั๊ม PT สาขาบางสะพานน้อย นะครับตอนนี้เสียบชาร์จเรียบร้อยแล้วตอนมาถึงเนี่ย แบตมันเหลืออยู่55จิ้มชาร์จเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้
แต่ตอนนี้เรายังไม่ถึงบ้านนะคะทุกคน
ยังไม่ถึงบ้านต้องตานอนเล่นมาตลอดทางเลยเป็นไงบ้างคะสบายไหมคะ
ไม่ค่ะหนูไม่เคยเห็นรถแบบเจ๋งๆ
อ๋อรถคันนี้เจ๋งไหมรถคุณย่า
เจ๋งมาก
เจ๋งตรงมันมีที่นอนใช่ไหมล่ะ หิวหรือยัง
ค่ะ
อยากกินอะไร
ค่ะ
<laughs> ไม่ตอบด้วยนะครับเราก็จะชาร์จที่นี่ถึงสักประมาณ 90% นะ น่าใช้เวลาประมาณนี้อันนี้มันบอกว่า35นาที นะครับผมกำหนดชาร์จไว้อยู่ที่ประมาณ 95% แต่ว่า 90% เดี๋ยวเราก็ไปแล้วล่ะ ก็น่าจะประมาณสักครึ่งชั่วโมง ได้มั้ง โอเคเดี๋ยวชาร์จเสร็จแล้วเรามาดูกันอีกทีนะครับ โอเคเสียบชาร์จเรียบร้อยแล้วได้มาตอนนี้ 94% เลยทีนี้
ใช่ค่ะทุกคน
ใช่ใช่ไหม
ใช่ค่ะพูด
มาเสียบชาร์จกันตู้เอเล็กซ่าเดี๋ยวดูด้านหลังนี่
ตอนนี้
มองเห็นไหม
นี่ค่ะ
มองไม่เห็นใช่ไหมแล้วก็นี่รถลุงต้ามาเสียบชาร์จข้างๆเรานี่ป้าไปซื้อกาแฟมาด้วยต้องตากินวาฟเฟิลไปนิดนึง หิวยัง
ยัง
ไม่หิวนะ
เลยตอนนี้แค่ ใกล้ถึงแล้วนะคะแต่ว่า
ใกล้ถึงอะไรล่ะยังไม่ถึงนี่เดี๋ยวต่อไปเราไปที่ปั๊ม PT ชัยยาชาร์จอีกทีหนึ่งเนี่ย
ใช่ค่ะทุกคนใช่
อีก 200
ใช่ค่ะ
อีก212 กิโลเมตร
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทุกคน
แบตจะเหลือ 46%
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ นะคะ PT ชัยยานะคะอ่ะพร้อมออกเดินทางหรือยังคะ
แต่ว่าจะถามอะไรนะคะวันนี้นะคะ
ถามอะไรคะถามอะไรคะ
วันนี้นะคะคุณครูบอกว่า ฝนตกนานวันนี้เลยค่ะเพราะว่าตอนมานะคะตอนเมื่อกี้นะคะเห็นฝนตกเลยต้นไม้งอของเลยค่ะ
งอเลยค่ะ
ใช่ค่ะเมื่อกี้เห็นเลยนะคะ
โอเคค่ะไป
นั่นค่ะต้นไม้โดนตัด
โอเคค่ะไปเดินทางกันต่อดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะ
โอเคบ๊ายบายหนึ่งที
บ๊ายบาย
สวัสดีครับตอนนี้ถึงปั๊ม PT ชัยยา นะครับปั๊ม PT ชัยยา3ตอนนี้อยู่หน้าตู้ชาร์จแล้ว
ใช่ค่ะต้องต้นเข้าบ้านไปแล้วใช่ไหมคะ
น้องตั้งต้นกลับไปแล้วใช่ไหมทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเสียบชาร์จรถนะ
ใช่ ใช่ค่ะตรงนี้นะคะ
เปิดฝาชาร์จแล้วก็ เดี๋ยวดึงหัวออกมาอึ๊บ
ค่ะโอ้
ดึงออกมาแล้วนี่
นี่ค่ะจะเป็นแบบนี้
เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เสียบชาร์จ อึ๊บ
เดี๋ยวรอเราก็จะไปเข้าห้องน้ำเพราะว่าต้อง
ไปเข้าห้องน้ำด้วยเหรอคะ
ใส่
โอเค งั้นเดี๋ยวป๊าสแกนอันนี้แป๊บนึงนะ โอเค เดี๋ยวเรากลับเข้าไป ดูในรถกันว่าอีกกี่ชั่วโมง อีกกี่นาทีเต็ม โอเค เดี๋ยวป๊าสแกนแป๊บหนึ่ง บ๊ายบายหนึ่งที โอเค เราจริงๆยังชาร์จไม่เสร็จนะครับ แต่ว่ามันได้มาแค่ 81% ซึ่งจริงๆก็เยอะอยู่แหละนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราต่อไปเราจะไปแวะปตท.ท่าโรงช้าง อีกนิดเดียวเองแค่ 40 กว่ากิโล แต่ว่าจะแวะชาร์จครั้งสุดท้าย แล้วก็จะไม่ชาร์จแล้วก็คือจะกลับถึงบ้านเลยนะครับผม ตอนนี้ต้องตาก็ ซื้อขนมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ โอเค ออกเดินทางต่อเลยนะคะ โอเค จุ๊บบายหนึ่งที เอ้ย จุ๊บบายหน่อยเด้ โอเคค่ะ โอเค ออกเดินทางนะครับ จากPT ชายานะครับ ไปปตท.ท่าโรงช้างครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ปตท.ท่าโรงช้างแล้ว นี่เป็นสถานีชาร์จ สุดท้ายแล้ว นะครับ ที่เราจะแวะชาร์จนะครับผม นี่ ต้องตาอยู่ด้านหลัง ต้องตา
อะไรคะ
ฮะ อัดคลิปไง
ตอนนี้ตอนกลางคืนแล้วนะคะแต่เสียงแหบ
ต้องกินน้ำหน่อยแล้ว
ตอนกลางคืนแล้วนะคะทุกคนนะคะ
มือตื้อๆเลย ตอนนี้แบตอะมีอยู่ 72% นะครับ
และเราอยู่ที่ไหนคะป๊าป๊า
อยู่ที่ปตท.ท่าโรงช้างค่ะใกล้ถึงบ้านแล้วสุราษฎร์
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวชาร์จที่นี่แป๊บหนึ่ง แล้วก็
แต่ต้องอยู่ที่บ้านเราน้องไก่อยู่นะคะ
ใช่ค่ะ โอเค ก็เนี่ย เดี๋ยวชาร์จที่น่าจะประมาณสัก ไม่ถึง10นาทีมั้ง ให้ได้สัก 80% แล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านแล้วครับผม โอเค เราชาร์จเสร็จแล้วนะครับ เอาแค่ 82% ก็พอ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปที่ตะกั่วป่าแล้วนะครับ มัน 130 กิโลเมตร ถึงนู่นเหลือ 55 แต่ผมว่าน่าจะต่ำกว่านี้ ก็น่าจะปลอดภัยแล้วล่ะ แล้วก็ตะกี้ต้องตา เปลี่ยนแพมเพิร์สเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะกินขนมอยู่
กินขนมอยู่ด้วยนะคะ โอเค จุ๊บบายหนึ่งที จุ๊บจุ๊บโอเค ได้ ออกเดินทางกลับบ้านนะครับ นี่คือสถานีสุดท้ายแล้ว ไม่แวะชาร์จแล้วครับผม สถานีนี้ โอ้โห เปียกฝนตก เปียกฝนไม่มีหลังคา แล้วก็ ตอนชาร์จก็ <laughs> มันตัดนาทีที่ 50 ด้วย ต้องออกไปเปียกฝน2รอบเลย แต่ว่าก็เรียบร้อยแล้วล่ะ โอเค ออกเดินทาง
นี่มันนอน
ถึงบ้านแล้วค่ะ
เย้
เย้ โอเค แบตเหลือเท่าไหร่ แบตเหลือ 50 เท่าไหร่วะ 53% ก็ได้อยู่นะ โอเค เดี๋ยวถอยจอดแล้วก็เอาของลงกันนะคะ ถึงบ้านแล้วมาเปิดประตูรับเจ๊เจ้กันหม่ามามารอรับ เจ๊
ป๊าป๊ารองเท้า
ถึงบ้านแล
รอง้เท้าหนูอยู่ไหนเนี่ย
ว รองเท้าอยู่นี่ไงอยู่ตรงนี้เดี๋ยวป้าอุ้มมาให้หม่ามาอุ้มลง
เอ๊ะ
น้องมารอรับนุ่น
เอาแพ็คมาเอาแพ็ค
ครับลูก
เปื้อน
แล้วใครจะใช้
เดี๋ยว
ป้าอยู่นี่ครับ
ต๊อกก่อนต๊อก
โอ้น้องมารอแล้ว เดี๋ยวป้าไปลูกแป๊บหนึ่ง โอเค จุ๊บไปถึงบ้านแล้วฝันดีนะคะทุกคน